ถึงแล้วครับสถานีต่อไป อินาริ ลงจากรถไฟ เจ อาร์ มา เสาที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่ง
ไกลๆลิบๆอันที่สองแล้วก็ศาลเจ้า ใช้ได้เราจะเข้าไปกันแล้ว นี่ ถ่ายเจาะลึก คุณนี่คุณแม่ต้องการอันนี้ อ่าซูมเข้าไป
เป็น การเกษตรอุดมสมบูรณ์
ไม่ค่อยชัดเลย คาบกล้วยเหรอ
ไม่ใช่ฟักหรืออะไรนะ
อ่าหางเป็นอะไรด้วย
เทิน เทินอะไรอยู่
อ่าไป
เอาไปใกล้ๆสิไปถึงถึงตัวเลย เต็มจอเลย
อ๋อ อ๋อ ครับอันนี้เป็นอาคารด้านใน สังเกตหมาป่าสองเอ้ยจิ้งจอกสองตัว ซ้าย ขวา อ่าเขากำลังติดป้าย อ่าเยี่ยม รอบๆ นี่ โทริอิที่เดินผ่านไปเมื่อกี้ อ่าขึ้นบันไดมาแล้วจะมาขึ้นบันไดมาแล้วเราจะมา close up จิ้งจอกตัวนี้คาบอะไร
ไปชกรถใกล้ๆ
อุปกรณ์การเกษตรด้านนู้นเป็น อ่ะขึ้นมา อันนี้เป็นคาบ ลูกบอล ทอง
ได้เงินทอง
อ้าวไปแล้วเขามีนี่
มี
ดูกันเขาทำพิธีอะไรอยู่ วน วน อ้อเท่
มันสิริมงคล
วน
เงินมาเล็ก
วน อ้าวไปเราไปดูแผนที่นั่นดีกว่านี่เป็นด้านในจ้า
เดิน
อ่ะมีจิ้งจอกรักษาการอยู่อีกสองตัว
นี่คาบ
คล้ายๆกันเลยเนาะ
เกษตร อันนี้คล้ายๆตัวคล้ายๆ
มืดแล้วฝนจะตกแล้ว อ่ะ
ขึ้นไปข้างบน
นี่โอ้นี่ ของดี อะไรนะ ลืมไปละ
อืม
ดูใกล้ๆไม้เท่ต้องแค่ประมาณนี้ อ๋อ อ่าหันมาโบกมือหน่อย คนใส่กิโมโนด้านนู้นด้วย อ่า นี่โดยทัวร์
เดินขึ้นให้หน่อย
ขอชมกันถูพื้น อ๋อ เดินขึ้นมาจากด้านนู้น แล้วก็ ผ่านจิ้งจอกสองตัว มาโยนเหรียญขอพรที่ ตรงนี้
อันนี้คงเป็นอาคารหลักอะศาลา
ใช่ใช่เขาบอกเป็นเมนชาย
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป
เราจะไปตรงนู้นน่าจะดูโคมแดงอันนี้โคมแดงสวยงาม
มาตรงนี้ก็ต้องมี
มีมีนี่ด้วย มีประตู ประตูเล็กน้อยอยู่
ตรงนี้ ตรงนี้มีนี้
อ่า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  พร้อมเดินเราจะเดินขึ้นไปทางนี้ หมื่นเก้า หมื่นต้น อ่ะ นู่นคุณนินทนาบินไปนู่นแล้ว <laughs> ลิบลิบอ่า พร้อมลุย ต่อไปพร้อมลุย เลี้ยวมาทางนี้ กำลังจะเริ่มแล้ว
แล้วก็จะมีศาล ศาลเล็กๆเนี่ย
กำลังจะเริ่มแล้ว
แล้วจากตรงนี้ก็จะไปตลอดทาง
โอ้ นั้นเสานั้นสวยต้องไปถ่ายแผนที่เพิ่มอีกหน่อยนู่นนู่น เสาอยู่ด้านท่านนู่นละ ไหนไปดูแผนที่หน่อย เราจะไปอธิบายว่าเราจะไปทางไหน
นิดนิดเดียวเองที่ขึ้นไปตรงทางแยก แค่ตรงนี้ตรงนู้นขึ้นไป
ไหนนี่ you are here เราก็ขึ้นไป
นั่นดับเบิลยูซีอ่ะ
เราก็จะไปทางแยกเหรอ
ถึง ดับเบิลยู ซี
แล้วก็กลับมาบรรจบกันเหรอ
ใช่ถ้าตรงนี้ลงเลยก็ลงแล้วก็ขึ้นไปอีกแล้วไปยกน้ำหนัก แล้วขึ้นไปถึง
อ๋อ
ดับเบิลยู ซี อ่ะ
เราก็ไปทางนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปแยก
แล้วที่จริงดับเบิลยูซี
แล้วก็ไปต่อ
แล้วมี rest area อยู่ไหนอะไปก่อน
แล้วก็ตรงนี้
มันจะมี rest area ป่ะ
แล้วก็ยกหิน
สูงสุดไปแค่
แล้วเราก็กลับเข้ามา
rest area
เพราะว่าเราไม่ไปตรงนู้น <laughs>
อ๋อต้องไปถึง
อ่า
ดับเบิลยู ซี นู่นมั้ง
ใช่ต้องไปถึงตรงนี้ใช่ไหม ตรงสามแยกแยกเป็นสองอันใช่ไหม
ไม่รู้เขาบอกว่า rest area แม่ไม่รู้ตรงไหนไม่เขียน
ไปเมื่อไหร่ฝนตกก็เลิกกลับมา
ไม่รู้ตรงไหนเลย
ใช่เราต้องไปแล้วก็แยกตรงนี้ อ่ะบอกให้ไปด้านขวาไปต่อใช่ไหม ฝนตกแล้ว ติดทันแล้วอันนี้เดียวเองเหรอ อ่า มืดไปหน่อย อ่าเท่
เดินมาเร็วๆแล้วเดี๋ยวหันหลังตรงนี้ เดินมาเร็วๆหันหลัง หันหลังเห็น
เห็นแล้ว อ่าเท่
อ่ะปุ๊บปุ๊บมาอยู่ข้างหลัง
โอเคอ่าไม่มีคนเอาคนมาแล้วเป็นอุโมงค์พอดีเห็นตัวหนังสือด้วยแดงๆเลย นี่
รูนี้แล้วก็นู้น
เรามาจากทางนี้มีผู้คนเดินอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ถ่ายข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวไปถ่ายในรูรูซ้ายรูบนรูล่างแล้วก็พอละ
นี่
ยิงเยอะ ยกสูงสูง
ไม่ค่อยเห็นเลยอะ
เข้าไปเนี่ยเอาในรู รูบนรูล่าง
อ่านี่สวย อ่า อ่ะ นี่เดินวนกลับลงมาแล้ว นี่สะพาน สะพานสีสดใสสีแดง นั่นเป็น หินอะไรวะหินเจดีย์
โคมไฟ
โคมไฟ มองดูลิบๆนู่นก็จะมีแดงๆอยู่นู่นเสาแดง ก็วนกลับลงมาทางนี้
ลงกลับลงมาทางซ้ายแล้วนี่ก็ลงไปข้างล่างเดินไปถึงข้างล่างเลย
เดิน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  นี่เราอยู่ที่เกียวโต station แล้วกำลังขึ้นไปเห็นไหมเป็นบันได ในตำนาน นี่ขึ้นไปได้จนสุดเลย แถมยังไม่หมดเพราะว่าข้างล่างมีอีก ไปถึงนู่น อันนี้ชั้นหก อ้าวเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นอย่าเพิ่ง อ้าวโบกมือ เรามาอยู่ที่ร้านนี้ เรามาอยู่ที่ร้านนี้
ชั้นสิบสอง
ชั้นสิบเอ็ด เกียวโต station ไกลมาก
ได้ยิน
ไม่รู้ อย่างที่หนึ่งอันนี้ ทั้งตัวเลยทั้งตัวเลย อ้าวไม่ใช่เว้ย อันนี้ ทั้งตัวเลย ห้าพันสองร้อยแปดสิบเขาให้เลือกข้าวด้วยเอาเล็กกลางใหญ่ ก็ต้องสั่งใหญ่ แล้วก็ ต่อไปเป็นอันนี้ งงๆไม่รู้ต่างกันยังไง เท่าไหร่วะ สี่พันสามร้อยแปดสิบ
ใหญ่ใหญ่
อันนี้เอามีเดียม ก็เขาบอกราคาเท่ากันหรือว่าโดนเขาหลอกวะเอาละเดี๋ยวรอดู
อืม
มาแล้ว
รอนานแล้วเนี่ย
แล้วเราจะเปิดยังไงดีอะ อย่างที่หนึ่ง ไม่ถนัดด้วย เราต้อง นี่
เนี่ยหนึ่งธนาเปิดให้
อ่ะเปิดขึ้นมานี่ปลาไหลหนึ่งตัว
เห็นไหม
นี่เห็นหรือเปล่ามี
ชื่อร้าน
มีชื่อร้านด้วย
อืม
นี่ซุปธรรมดาไม่มีอะไร อ่า
ไส้ปลาไหล
อ๋อจริงด้วยเนอะ ตับปลาไหลไม่มีหมดแล้วอ่ะ
มันไม่มีอะไร แล้วช้อนอยู่
ต่อไปอันนี้
นี่ของแม่
อ่ามาเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว แล้วก็มีเครื่องปรุงให้สามอย่างเพิ่มมาหนึ่งสองสาม
นี่ไงปลาไหลเหมือนกันไส้ปลาไหล
อ่า
แล้วก็
อ๋อซุปร้อนๆไอ้ซุปที่แบบมาทำเป็น
ไม่ต้องก็ปิดไปแล้ว
รับประทานอาหารเสร็จแล้วมาเดินเล่นบน ดาดฟ้า เกียวโต station ชั้นสิบสองได้ ใหญ่โตมโหฬารมาก อ่ะ นี่มองไปทางด้านใต้ อ่าเห็น เกียวโตทาวเวอร์อยู่ด้านนู้น เห็นแต่ยอดสูงขนาดนั้น นี่ถ้ามองลงไปก็จะเห็นบันไดเลื่อน ที่ขึ้นมาเมื่อกี้ลงไปสุดลูกหูลูกตา นู้นหนึ่งจะเป็นชั้นหนึ่ง อ่า นี่เราจะมาชมแสงสี อ่า เด็กวิ่งไปหนึ่งคน เด็กวิ่งกลับมาหนึ่งคนอ่า ใหญ่โตอลังการกี่ชั้นไม่รู้ นี่ชั้นหก ถึงชั้นสิบเอ็ดเหรอ อ่า เอ อ่า นี่เป็นห้องเข้ามาแล้วห้องเก้าหกห้าอยู่ชั้นเก้า สองเตียง มีเครื่องอำนวยความสะดวกตามปกติทีวีจอใหญ่ วิวเราเป็นวิวด้านหลังของ สถานี ด้านหลังของสถานีมองเห็น เจ อาร์ Station อยู่ข้างล่าง แล้วก็ด้านนู้น เมืองภูเขาล้อมรอบ ห้องนี้เท่าไหร่วะ ร้อยเหรียญ อ่า นี่ท่านนากำลังต้มน้ำอยู่ เขามีน้ำให้หนึ่งขวด เป็นน้ำขวดกระดาษ เหมือนขวดนม แล้วก็มี กาแฟให้ โอกินาวาดริป